นี่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจอยจะมารีวิวกระทะรังผึ้งของ SASIT Thailand ค่ะ ซึ่งเป็นกระทะเทฟลอนที่ไม่หลุดไม่ลอก จอยถามเพื่อนๆก่อนเลยนะคะว่ากระทะเทฟลอนที่เพื่อนๆมีกันเนี่ย เพื่อนๆกล้าใช้ฝอยขัดหม้อ หรือว่าสกอตไบรท์เนี่ยขัด กระทะของเพื่อนๆหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนๆนะคะกล้าใช้ตะหลิวที่เขาเป็นสแตนเลสเนี่ยผัดอาหารของเพื่อนๆหรือเปล่านะ ถ้าเพื่อนๆไม่กล้าคลิปนี้นะคะจะจะมาทำให้ดูค่ะ และก่อนที่เรานะคะจะไปพิสูจน์กันนะคะจะจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยมีสิทธิพิเศษ รอเพื่อนๆอยู่ค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูหน้าตากระทะของเราเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะเขาก็มีการแพ็คมาให้เราอย่างดีเลยนะคะ ใส่เป็นกล่องมานะ นี่นะ ตรงด้ามจับของเขานะคะ จะมีบับเบิ้ลเนี่ยใส่มาแบบนี้เลยนะ นี่ การบุบกันกระแทกนะคะ แล้วก็จะมีตัวเหมือนเป็นถุงอะค่ะ เป็นถุงผ้าเนาะ ใส่ให้เรามาแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันดูเลยนะคะ ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ อันดับแรกเลยนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะเป็น ตะหลิวนะคะสแตนเลสแบบนี้เลยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อไปกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นฝาปิดกระทะของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนนี่เลย เห็นไหมว่าเขาแบบ แพ็คมาให้เราดีมากเลยนะคะ อันนี้นะก็จะเป็นฟองน้ำนะคะ เอาไว้ทำความสะอาดก่อนเริ่มใช้งานค่ะ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือมาให้เรานะคะ มีใบรับประกันสินค้านะคะ เพื่อนๆก็เก็บตัวนี้ไว้นะ เผื่อกระทะของเพื่อนๆเนี่ยมีปัญหานะคะ นี่ก็จะมีคู่มือนะคะต่างๆเลย เพื่อนๆก็ลองดูกันได้เลยนะคะ อ่ะ ขนาดของกระทะที่จอยเอามารีวิวในวันนี้นะคะ จะเป็นขนาด ยี่สิบแปด เซนค่ะ ใจว่าเขาแบบกำลังดีเลยนะทุกคนไม่ได้รู้สึกว่าเขาเล็กไปหรือว่าใหญ่เกินไปนะคะ ตัวนี้นะคะก้นลึก ห้าจุดห้า เซนค่ะ ความหนาของเขานะคะจะอยู่ที่ สองจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะซื้อขนาด ยี่สิบแปด เซนเหมือนจอยเนี่ยก็จะได้แถมฟรีเป็นฝากระทะนะคะ ฝากระทะอันนี้เขามีน้ำหนัก ศูนย์จุดสี่ กิโลกรัมค่ะอ่าส่วนตัวของกระทะนะคะ น้ำหนักของกระทะเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองนะคะอ่ะแถมฝาไปแล้ว แล้วก็แถมตะหลิวนะคะ แล้วก็มีฟองน้ำอ่ะแล้วก็จะเป็นคู่มือการใช้งานค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จากปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เขาก็มีหลายขนาดนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกสรรกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรานะมาดูลายกระทะกันใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าทำไมเขาถึงเรียกว่ากระทะรังผึ้งนี่นะคะทุกคนเห็นลายกระทะเขาไหมคะว่าเขาเนี่ยมีการแกะสลักโดยการยิงเลเซอร์ให้เหมือนกับรังผึ้งนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นลายของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะ ด้านก้นกระทะนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ คือลายเขาค่อนข้างสวยมากๆเลยนะทุกคน และที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ากระทะตัวนี้ได้รับสิทธิบัตรจากเยอรมันเลยนะคะ เขาเนี่ยช่วยให้อาหารของเราเนี่ยไม่ติดกระทะ แล้วก็ล้างง่ายด้วยนะ ที่สำคัญนะคะ ร้อนไวแล้วก็มีความสม่ำเสมอด้วยค่ะ และอีกอย่างนะคะ สแตนเลสที่เขาใช้เนี่ย เขาใช้เกรดเดียวกับเครื่องมือการแพทย์เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าก่อนที่เราจะเอากระทะของเราเนี่ยไปประกอบอาหารเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยล้างกระทะโดยน้ำส้มสายชูนะคะ ก็คือให้เรานะเติมน้ำเปล่าเนี่ยลงไปแปดส่วนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ น้ำส้มสายชูเขาไม่ได้บอกปริมาณที่แน่ชัดมานะคะ ใจก็จะกะใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ต้มให้เขาเดือดค่ะ อันนี้จะใช้เป็นไฟกลางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาเดือดเลย ถ้าอยากให้เขาเดือดเร็วเราก็ปิดฝาไว้ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เขาบอกว่าพอน้ำเนี่ยเดือดแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการปิดไฟได้เลย เหตุผลนะคะที่เราจะต้องใส่น้ำส้มสายชูเนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยจะช่วยดูดกลิ่นแล้วก็ขจัดคราบตะกอนที่ตกค้างอยู่ให้หลุดออกนั่นเองค่ะ ขั้นตอน ที่สามนะคะ เมื่อเราทำการปิดไฟแล้วเนี่ย เขาบอกว่าให้เราใช้ตะเกียบพันผ้านุ่มๆ เพื่อทำความสะอาดกระทะอีกสองรอบ แต่ทีนี้นะคะ จอยเนี่ยจะไม่ใช้ผ้าค่ะ จอยจะใช้เป็นฟองน้ำอันนี้นะคะ ที่เขาแถมให้เรามาเนี่ย ใช้ทำความสะอาดแทนค่ะ แล้วก็เปิดฝากระทะออกเลย นี่นะคะ ก็หาตะเกียบมาสักคู่หนึ่งนะ แล้วก็หนีบฟองน้ำลงไปค่ะ อ่า อย่างนี้เลยก็ได้ค่ะทุกคน ถูๆตัวผิวกระทะนะคะ ให้ทั่วเลย รวมถึงด้านข้างด้วยนะคะ พอเรานะคะทำความสะอาดกระทะเสร็จแล้วนะ เราก็จะเอาน้ำนะคะ ไปเททิ้งค่ะ แล้วเราก็ทำการเปิดน้ำล้างนะคะ ตามปกติเลย การล้างกระทะนะคะ เราก็ใช้น้ำปกติของเราเนี่ยแหละค่ะ ล้างได้เลยนะ แต่ว่าเรานะคะห้ามนำมาล้างทันทีขณะที่กระทะยังร้อนนะคะ เพราะว่าจะทำให้กระทะเนี่ยเสียหายได้นั่นเองค่ะ อันนี้จอยก็ใช้เป็นน้ำเปล่าล้างธรรมดาเลยนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำยาล้างนะ อ่า ขั้นตอนที่สี่นะคะ ให้เราใช้ผ้านะคะ เช็ดค่ะ เช็ดคราบน้ำออกนะ ให้หมดเลยทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกกระทะเลยนะคะ แล้วก็ด้านนอกด้วยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราตั้งไฟ แล้วก็ให้ใช้น้ำมันนะคะ ใส่ลงไปในกระทะโดยใช้ไฟอ่อนค่ะ ตอนนี้เจก็เปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะใช้เป็นน้ำมันพืชของเราเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไปนะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เขาบอกว่าให้ใช้ทัพพีนะคะ ผัดน้ำมันเนี่ย ให้ทั่วกระทะเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปประมาณ สามถึงสี่ นาทีแล้วค่อยปิดไฟค่ะ ในการทำแบบนี้เนี่ยเขาจะทำให้น้ำมันนะคะ ซึมผ่านทั่วกระทะค่ะ เป็นการรักษากระทะให้มีอายุการใช้งานที่นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ผัดแบบนี้ไปเลยนะคะ ตามที่เขาบอกเลย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมื่อเราทำการผัดน้ำมันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รอให้กระทะเย็นสนิทนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถเอากระทะของเราเนี่ยไปล้างทำความสะอาดได้ตามปกติเลยค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าให้เรานะคะทำการรักษากระทะโดยการผัดน้ำมันอย่างน้อยเดือนละครั้งจะเป็นการดีที่สุดนะคะทุกคนอ่ะอันนี้เดี๋ยวจอยก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดใส่น้ำยาล้างให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจอยจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนดูนะคะว่าเขาไม่หลุดไม่ลอกจริงหรือเปล่านะคะ ตอนนี้จอยก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพิสูจน์กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากนี่เลยนะคะ ตาหลิวสแตนเลสที่เขาแถมมาให้นะ เดี๋ยวเรามาลองขูดกระทะกันเลยว่า ไม่หลุดไม่ลอกจริงไหมนะอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าเขาเป็นสแตนเลสเนาะอ่ะเริ่มเลย นี่นะคะทุกคน นั่นค่ะ เห็นไหมทุกคนว่าเทฟลอนของเขาอ่ะไม่หลุดนะคะ นอกจากจะไม่หลุดแล้วเนี่ยจอยยังไม่เห็นรอยเลยนะอ่ะทุกคนมาช่วยจอยดูใกล้ๆว่าเห็นรอยที่ตาหลิวขูดกับกระทะหรือเปล่านะ อ่ะนี่ค่ะ เห็นไหมทุกคนว่าไม่มีรอยเลยอ่ะ นี่นะคะ อ่ะถัดมา เราจะมาลองกับ อันนี้จะเป็นแปรงขัดกระทะนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือจอยก็ใช้กระทะเทฟลอนมาโดยตลอดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจอยก็เลยไม่มีสกอตไบรท์หรือว่าฝอยขัดหม้อเนี่ยติดเอาไว้ในครัวเลยนะ จอยก็คิดว่าอ่ะอันนี้แหละน่าจะทดแทนกันได้เพราะว่าแปรงขัดของจอยอันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะคมอยู่เหมือนกันนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาลองกันเลยค่ะนี่นะทุกคนจอยกดลงไปแบบสุดแรงเลยนะ แล้วก็ขัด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 อย่างนี้เลยนะคะ ในการล้างนะคะ ทุกคนไม่ต้องใช้แปรงขัดเหมือนจอยนะ อันนี้เนี่ยจอยทดสอบให้ทุกคนดูเฉยๆนะคะ แต่ถ้าจะล้างเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้แค่ฟองน้ำอย่างเดียวเนี่ยก็คือเพียงพอแล้วนะ เพราะว่ากระทะของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะล้างออกง่ายมากๆเลยค่ะ แม้แต่รอยก็ไม่มี เห็นไหมทุกคน เรื่องไม่หลุดไม่ลอกผ่านไป ทุกคนก็อาจจะอยากรู้อีกว่า กระทะตัวเนี้ยกันติดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก็เวลาเราจะใช้กระทะพวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็แล้วแต่กระทะของยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่โดยปกติทั่วไปแล้วเขาก็จะให้ใช้ที่ไฟกลางแล้วก็ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้เป็นการถนอมกระทะที่ดีที่สุดนะคะ กระทะเรามันจะได้ไม่เสื่อมสภาพไว้นั่นเองนะ วันนี้จะจะมาลองทอดไข่ให้ดู บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วกระทะตัวนี้ใช้แล้วต้องใส่น้ำมันไหม ตามหลักแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะ แต่เราจะไม่ทำอย่างนั้นค่ะ เราจะลองแบบไม่ใส่น้ำมันลงไปเลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะติดหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะจะรอให้กระทะเขาร้อนก่อนสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาทอดไข่ให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่าจอยก็เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ อ่ะตอนนี้ควันขึ้นแล้วเดี๋ยวจอยจะเบาไฟลงนิดนึง เห็นไหมคะว่าเขามีการนำความร้อนได้ดีมากๆเลยนะ เหมือนตอนแรกที่จอยบอกทุกคนไปนะคะ แล้วก็ความร้อนของเขาเนี่ยกระจายทั่วกระทะนะ อ่าวันนี้จอยใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ ทอดแบบเป็นไข่ดาวไข่เป็ดเนาะ อ่า อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะทุกคน เอาฝาที่เขาให้มาค่ะปิดไว้ จะบอกว่าฝาที่เขาให้มาอันนี้มีความหนามากๆเลยนะทุกคน มันไม่ได้แบบเป็นฝาที่แบบเป็นกระจกบางๆแบบกิ้งกองคือไม่เลยนะ คือดีเลยนะคะ ในระหว่างที่เรารอให้ไข่สุกนะคะ เรามาพูดถึงด้ามจับกันดีกว่า นี่นะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะคะว่าด้ามจับเนี่ยเขาเป็นสแตนเลสเนี่ยจะทำให้ร้อนมือหรือเปล่านะ ตัวด้ามจับนะคะจอยบอกเลยว่าไม่ร้อนมือค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ด้ามจับเนี่ยด้านในนะเขาโปร่ง จึงทำให้ไม่เกิดความร้อนนั่นเองนะ และก็เป็นด้ามจับที่เขาเนี่ยขัดด้าน แล้วก็กันลื่นด้วยนะคะทุกคน อ่า เวลาเรายกเราจับเราเอาไปล้างอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวหลุดมือเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ นี่นะทุกคน อันนี้จอยแค่แบบสอดตะหลิวนะคะ ลงไปนะ นี่นี่ ไข่แตก คือเขาไม่ติดนะทุกคน เห็นไหมว่าจอยอะเอาตะหลิวสอด สอดลงไปอะก็คือแบบได้เลยนะคะ นี่นะ เห็นไหมว่าไม่มีคราบไข่ติดเลย แม้แต่นิดเดียวนะคะ อ่ะ เนี่ยถ้าเขาติดก็คือแบบนิดเดียวทุกคนก็ใช้ ตะหลิวอะค่ะ เนี่ยสะกิดเขาแค่นิดเดียวก็คือใช้ได้แล้วนะ อ่ะ กระทะยี่ห้อนี้นะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อเราแน่นอนค่ะ เพราะว่าอย่างที่จอยได้ทดสอบให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเขาไม่หลุดไม่ล่อน นั่นเองนะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเทฟลอนมันหลุดอย่างเงี้ย เราใช้ไปนานๆ ซึ่งมันอาจจะเกิดจากความร้อนที่สูง หรือว่าเกิดจากการทำความสะอาด การทำกับข้าวอะไรต่างๆนะคะ จนทำให้เทฟลอนมันหลุดเนี่ย ทุกคนอาจจะรู้ดีว่ามันก็อันตรายอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครกังวลเรื่องนี้อยู่เนี่ย ก็ ลองมาใช้ยี่ห้อนี้ดูได้นะคะ อ่ะ ตอนนี้เราพูดพูดกันก็ไข่ของเราก็จะคิดว่าได้แล้วแหละนะ ปิดไฟเลย นี่นะคะทุกคนเห็นไหม ว่าไม่ติด อันนี้ก็จะเป็นคราบแบบเล็กน้อยเนี่ยเห็นปะ อันนี้คือไม่ได้ออกแรงเลยนะ แค่แบบ อย่างเงี้ย ก็คือออกเลยนะคะ เมื่อทุกคนนะคะดูมาถึงตรงนี้แล้วนะ อาจจะสงสัยว่า ถ้าอยากได้กระทะตัวนี้เนี่ย จะต้องสั่งซื้อจากช่องทางไหนนะคะ ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ แอดไลน์ไปที่ แอด SASIT ค่ะ ที่ขึ้นอยู่ตามด้านหน้านี้เลยนะคะ และสิทธิพิเศษนะคะ ที่จอยได้บอกไปช่วงแรกเนี่ยก็คือ ส่วนลดมูลค่า ห้าสิบ บาทค่ะ ก็คือเมื่อทุกคนนะคะ แอดไลน์ไปที่ แอด SASIT เสร็จแล้วเนี่ย ทุกคนก็ แจ้งโค้ดรหัสส่วนลด ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ค่ะ ไปใน inbox นั้นเลยนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดทันที ห้าสิบ บาทค่ะ รายละเอียดแล้วก็ลิงก์นะคะ เดี๋ยวจอยจะใส่ไว้ให้ ใต้คลิปอีกทีหนึ่งค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีข้อสงสัยหรือว่ามีรายละเอียดที่จะสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ